เฮ้ย ไม่มีปลอม ทีมเรา Doyser Twitch ตัวจริง stream อยู่ใน Twitch ไปดูได้เลย
โคตรปั่นเล่นอะไรดีวะ
มันได้ยินกูปะวะ อย่าลืมไปดูนะ stream ใน Twitch Doyser search ไป
ปะ
บอกว่า search ไง search ได้ยินปะเนี่ย ฟังเปิดไมค์ดิเปิดไมค์นี่เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนเปิดไมค์
มันมันไม่ได้ยิน
เปิดไมค์
เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว
อ่าคือ
อ๋อเปิดแล้วเหรอ เออ Doyser stream อยู่ใน Twitch ตัวจริงตัวจริง
ครับ
ไปดูเลย
สปอมหรือเปล่าครับเนี่ย
โคตร
ตัวบอกให้ไปดูไง stream อยู่ใน Twitch อะไปดูไปดู สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The lasthope Channel ด้วย วันนี้ก็มาสอนเล่น Mage Rank เอส เอส ตัวที่แบบว่า ดูเหมือนจะเล่นง่ายนะ แต่ทุกคนต้องมันมีเทคนิคการเล่นนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวมาจะสอนให้แบบละเอียดยิบ เราจะมาดู skill กันก่อนนะครับ ทุกคนนี่นี่เราจะมาอธิบาย skill ก่อน เห็นทุกคนเห็นหลอดใต้ใต้มันใต้ mana ป่ะครับ เห็นไหมปุ๊บเราใช้ skill ปุ๊บหนึ่งอันปุ๊บนี่เห็นไหมมันขึ้นมาหนึ่งขีด คือถ้าเราใช้ skill ครบสองขีดปุ๊บเราจะสามารถใช้ skill หนึ่งได้อีกทีหนึ่ง นะ เห็นไหมถ้าหนึ่งเป็นแบบว่าผลักแล้วติด stun นะครับ ซึ่งเราใช้ skill อะไรก็แล้วแต่นะของเรา มันจะขึ้นหนึ่งขีดแน่นอน เทคนิคการเล่นนี่คือ ง่ายมาก สิ่งที่เราต้องมีนะ คือเราต้องดู map เพื่อนแล้วเพื่อนบวกกันอยู่เลนบนถูกไหม นี่ปุ๊บเรากด ulti ปิ้ง มีคนอยู่เลนนะถ้ามีคนอยู่นี่ดูเพื่อนบวกกันอยู่นี่เรากดไป ได้หนึ่งขีด นี่ สองสิ่งที่เราต้องทำเวลาเราเล่นนะใช้ skill หนึ่ง คอยพยายาม spam skill หนึ่งไว้เวลาแบบว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่เห็นไหมใช้ปุ๊บพอ wave มาปุ๊บนี่ใช้หนึ่งหนึ่งทีแล้วก็นี่ผลัก wave clear เห็นไหม เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะรอแป๊บนึง อ่า
This ground belongs to me.
เห็นเห็นไหมเห็นไหมคีบไปชนปุ๊บเราใช้ skill เล่นเลยใช้ใส่ตรงไหนก็ได้นี่ ปุ๊บหนึ่งปุ๊บผลักนี่เห็นไหม เราใช้ skill หนึ่งสองเงี้ย นี่เราเอา cooldown ออกก่อนทุกคนจะได้เห็นแบบชัดๆนะหนึ่งสองหนึ่งปุ๊บเคลียร์ มาแรงมากแรงขนาดที่ฮายาเตะยังตายเลยเพราะว่ามันโดนไปหลายทีแล้ว <laughs> combo นี่คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งสองหนึ่ง จะเป็น หนึ่งทิ้งไว้ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งเห็นไหม พอเป็นหนึ่งหนึ่ง หรือว่าจะเป็น combo คู่กัน ulti นะครับนี่ หนึ่ง ulti หนึ่ง นี่ไม่โดนอ่ะ ดาวแป๊บนี่
I'll grace them with my presence.
ดู combo นะ นี่ หนึ่ง ulti หนึ่งปุ๊บผลักเลยปุ๊บมันจะโดน stun เห็นไหมเดี๋ยวจะเป็นหนึ่งสองหนึ่ง ถอยทำไมอ่ะ อ่ะหนึ่งสองหนึ่ง ulti หนึ่ง เห็นไหม จะเป็นผลักสองรอบนะครับ และที่เหลือเราจะไปดูกันในเกมว่าเราใช้กันใช้จริงใช้ยังไงนะครับ คลิปนี้ combo คือใช้ตามนี้นะง่ายๆสิ่งที่เราต้องเล่น Ilumia ให้เก่งนะคือ เราต้อง มีการสื่อสารกับเพื่อน เราต้องคอยบอกเพื่อนว่าเรามี ulti นะนี่ เดี๋ยวไปดูในเกมนะเกมนี้มันจะเปิดไมค์ในเกม ส่วนเซต item นะครับมันจะใช้เป็น item เซตนี้นะดู Boomstick นะครับนี่เพิ่มเงินก่อน ไอเซต item มาเดี๋ยวไว้ดูท้ายคลิปแล้วกันโอเคไหม ดูมักใส่เป็น Desolate Spirit Stone นะครับอย่างละสิบเลย
Get ready. Minions will be deployed in five.
ฮัลโหลฮัลโหล คนไหนบอกจะแบกนะคนไหนบอกจะแบก
แทงครับแทงแบกรู้จักครับ
นึงนะ เสียงฟังยากจัดเลยในเกม
อ๋อ เล่นแท้งเหรอ เล่นเล่นแทงไม่คุยด้วยแล้วไม่แบก
They shall suffer my wrath.
งั้นไม่งั้นยังไม่ต้องแทงนะครับงั้นอ่ะ
คุยด้วยไม่แปลกเชียว
ไม่ไม่ต้องแทงเหรอ
ยืนดูหลังไว้กัน
เอ้ยไม่ต้องแทงไม่ได้หน้าที่แทงงั้น report นะ report นะ เอ้ยกลางหายกลางหายกลางมาละ เอ้ยแล้วมึงไปช่วยป่าฟาร์มทำไมวะเนี่ย
This ground belongs to me.
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า
ใจดีอะพี่
เพื่อนกันเอ้ยมันเริ่มฟ้ามันเริ่มฟ้า กูเช็คป่าให้ละมันเริ่มฟ้าจบแดงจบแดง
มันมาเล่นกูทำไมวะเนี่ย
ยิงไม่
They will regret this.
เป็นไงแรงป่ะแรงป่ะนี่พลังของ Doyser Life เลยนะ
ฟัก อย่างวันนี้
ไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่า อ้างอิงมาก่อน หาแหล่งอ้างอิงทุกคนจะได้ดูเชื่อ เฮ้ยเฮ้ยกลางหายนะกลางหายนะบนระวังนะเดีแลกอยู่ล่าง เพนจบบนนะเว้ยเพนจบบนนะเอาดีแลกได้ปะกูทันกูทันกูทันดีแลกได้นะ
เอาดีพี่
สวยดีมากไอ้สอง
ทำไมกูดิ้น ทำไมกูดิ้นในมาพูดคนเดียววะ
ทำได้ครับ
มันเจ็บมากนะเว้ยเพคิวเลน เฮ้ยขับคาเฟนี่จะตายแล้วอ่ะ แต่ว่ามึงไม่น่าจะได้ว่ะมันมันยากอ่ะมันลึกเอาเราเอาป้อมบนนะเอาป้อมกลางมันไม่แตกอยู่แล้วมันเจ็บอ่ะเอาป้อมบนกันป้อมบน
เพนอยู่ล่างเพนอยู่ล่างเพนครึ่งหลอดเพนครึ่งหลอด
ป้อมบนป้อมบนเพนอยู่ล่างนะ
ไม่ได้ไหมครับ
They
ได้ได้ป้อมบนได้ปะ
ญาติมาเต็มเลย
แพ้เตะฝากตีป้อมด้วยนะครับ
เพนเต็มเลย โอ้กูโดนว่ะกูโดน วิ่งกัน
ตายปะเนี่ย
โอ้ไม่น่าว่ะไม่น่ารอดว่ะ
บนได้ปะ
มาอันติชนกูแล้วแหละ
เมื่อกี้ลัมเบอร์ไม่ใช่ขัดดีแลกเลยอะดีแลกเดินขึ้นไปกันป้อมเฉยเลย
โอ้โห โอ้โหมาล่างเต็มเลยว่ะ
แตกไม่แตกวะ
This ground belongs to me.
โอ้โหเสื้อแตก
ตอนนี้กู ไม่แตกเอ้ยค่าค่าล่างได้ป่ะค่าล่างได้ป่ะกูมีอันตินะเว้ย
โอ้
เล่นได้นะ
เนี่ยอารมณ์กันสั้นๆใกล้ๆ
สุดยอดมากไฮเตะสมแล้วที่เป็นหนึ่งในผู้เล่นในทีมข้า
ไม่น่าใช่นะมาตายละ
เอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนทำดีแล้ว เฮ้ยเพเพมันลึกมากอ่ะมันน่าจะแบบว่าทำอะไรไม่ได้หรอก
ผมไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวกูกันกันบนให้กันบนให้ คิวคิวเลนเวทได้นะ
ที่หันเข้าเลย
เวทเวทได้นะเพื่อนเวทเวทเวทได้นะ ฟ้าฟ้า ลัมเบอร์ไปเล่นกับเพื่อนเลยลัมเบอร์ลัมเบอร์ไปเล่นกับเพื่อนเลยเดี๋ยวผมเดินไป
พันห้ากับ
cover เอง โอเค ฮะเตะกันกลางเดี๋ยวผมกัน
What's mine is mine.
wave บนให้อีก wave หนึ่ง
แม็กไปกลางนะแม็กไปกลาง
แม็กไปกลางนะแม็กไปกลางนะ
กำลังไปกำลังไป
กูมี ulti นะเว้ยหนึ่งวิหนึ่งวิ ดูให้อยู่ดูให้อยู่ ulti ให้ละ ulti ให้ละ สวยมากเพื่อนสวยสวยสวย เพนตายเพนตายเพนตาย แม็กแม็กตายปะ
อุ้ยเดือนนี้นึงว่ะ
ไม่ไม่ได้ไปช่วยนะแม็กอะ
เดือดกระติ๊ดนึงว่ะยังไม่ตายเลยวะ
ไม่เป็นไร
Grace them with my presence.
หน้ามันขึ้น
ไม่ไม่ได้ช่างมัน
เออมันพิมพ์ขอโทษใส่ด้วยอันติกี่วิแม็ก
ให้สามสิบอะ
<laughs> นั่นนะ
ไม่เป็นไรกูมาจัดการให้นะ
ขอหนึ่งบอลดิเออเอาว้าวว้าวว้าวตายแล้ว สวย
เฮ้ยเพนมาลัมเบอร์ลัมเบอร์ลัมเบอร์รับหน่อยลัมเบอร์
กูกู กูกูกำลังกำลังไปรับอยู่ ลัมเบอร์หน้าตายแทนมึงวะกูกูล็อกขาแล้ว
สวยสวยสวยลัมเบอร์ thank you
ไปตัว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 
เฮ้ยสู้ได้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 
ไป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 
เอ้ยเอ้ยขอโทษใช้ skill ไปแล้วใช้
มันจับ
skill ไปแล้วใช้ skill ไปแล้ว กูจะลั่นซีซีให้เมื่อกี้
ไตรฮา
ห้าวิห้าวิกูมี ulti
อะไรนะ
ฆ่าลำอารัมได้
อ๋อกูเปิดทีมเล็กก็ว่าทำไมไม่ได้ยินทั้งหมดเปิดทีมใหญ่สิ
ฆ่าลำก่อน
ว่าทำไมได้ยินแค่เสียงมาร์คกูเปิดทีมเล็กนี่มาเปิดทีมใหญ่ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้ามไม่ได้สวยสวยสวยเอาเอาเอาแม็กต่อได้ปะ ได้นะ
ได้แล้วแหละ
สวยสวย เป็นไงสุดยอดเหยื่อชั้นดีมีนามว่า Ilumia ทำไมเองไม่คุยกับข้าเลยวะ เฮ้ยเล่นเกมต้องเล่นเกมต้องพูดเยอะๆ
ไม่อยากคุย
เฮ้ยต้องต้องเล่นไม่ต้องพูด
ไม่อยากคุยกับพวกขี้โม้อะ
เอาเนี่ย
อยากคุยพวกขี้โม้
ขี้โม้เฉยดูดูสกอร์ดูสกอร์นี่นี่นี่ช่วยทำเกมให้บอกขี้โม้ไม่คุยด้วยละ
This ground belongs to me.
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยฮาเตะตายปะ เฮ้ยแล้วลัมเบอร์
ไม่ได้รอดปะเลือด
ลัมเบอร์ไปข้าม ไปชนให้หน่อยดิ
เออ
น่าน่าจะได้แม็กนะ
ผมแม่ง
กูมาเอาแม็กอยู่ข้างหน้า ได้แม็กได้แม็ก
ไม่มีคนกันป้อมบนนะ โหเสีย
กูได้แม็กแล้วไม่ต้องไล่ลัมเบอร์
คาเฟนี่ซัด
เริ่มโน้นดีกว่า
คาเฟนแล้วนะ
เขาเขาเอ้ยลัมเบอร์มี ulti ป่ะเดี๋ยว ulti กันให้หน่อยดิ
อารัมฟิกเกอร์ไม่จับแล้วอารัมหมดจับแล้วอารัมไม่จับแล้วไม่มีแล้ว
ลัมไม่มีจับเล่นได้นะผมผมมี ulti อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกันกลางให้ครับ
อารัมไม่มีฟิกเกอร์ด้วย
เฮ้ยมันจะมาฟันกูลัมเบอร์ ฆ่ามันฆ่ามันลัมเบอร์ฆ่ามัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย โทษว่ะกูพลาดเอง มันอยู่ในหญ้านะเว้ยมันยังอยู่ในหญ้านะ
หน้าเลยแฟนหน้าเลย
คุมหญ้าหน้าอย่าให้มันกลับอย่าให้กลับ สวยสวยสวยมันตายแล้ว สวยสวยครับสวย สวยครับ
คาเฟ่คาเฟ่เติมคาเฟ่เติม
ต่อได้แฟนต่อได้ต่อได้ต่อได้เปิดได้
เฮ้ยสู้ต่อได้นะคิวเลนมาไหวสวย โอ้ยไหลยับ
ไม่ต้องถึงมือกู
Chong Shun mean.
เลยครับเนี่ยเริ่มเลย
Your team has destroyed a tower. Kratos has been defeated. <laughs> They will regret this.
ผมโดนเพนแรงมากเลยว่ะลัมเบอร์
เดี๋ยวมาเฮ้ยมันมันติมันติ
ถ้าถ้า ถ้า ตายสวย
จบแล้ว
เฮ้ย ulti แล้ว
อ่า
ulti แล้ว ulti แล้วฆ่าได้ปะ
ครับ
เออยังไม่จบกิจแป๊บนึงยังไม่จบ
กี่นาทีเจ็ดนาทีเลยนี่ว่ะ
เอ้ยแต่ว่าเกมไม่เกมขาด
เกมขาดเดี๋ยวเล่นหนึ่งหนึ่งรอแล้วกัน สุ่มไปเล่นหนึ่งหนึ่งเจอใครไหม
ป้อมกลางต่อได้ปะ
ไปโดนตบเล่นดีกว่า
ผมเดี๋ยวผมขัดอารมณ์ให้ตีไปเลยตีไปเลยตีป้อมเอ้ยเพนมาไอ้เหี้ยเอ้ยเพนฟันแรงจัด
เล่นก่อนเลยเดี๋ยวผมหนึ่งหนึ่งรอ
จัดไป
โทษโทษโทษว่ะ ฆ่าเพนหน่อยสวยครับ
ไม่แค่ไหนครับ
เดี๋ยวกันล่างให้ครับ
เป็ด
มาเล่นล่างเอา
เล่นเล่นโซนล่างอ่ะ ดอยดอยดอยขึ้นมาเล่นข้างบนให้หน่อยดิ ดูแม็กไม่ได้
มึงน่าต้องปล่อย
ต้องปล่อยไปก่อนแล้วไม่ทันแล้วเวฟ
มัน
เออเออเวฟหน้าก็ได้ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นโซน dark ไง เมียติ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 อันตีโอ้โหมันเบอร์ถูกไม่โดนด้วย
แม็กล็อกแม็กล็อก
ตายละตายละ
ละตายละ
ให้คิเรน
ให้คิเรน
คีบนอ่ะ
คีบนอ่ะ
ทำเว็บเลย
ทำเว็บเลย
ทำไปสองเว็บเลยก็ได้
เว็บเลยก็ได้
เอา dark ต่อได้
dark ต่อได้
เปิด dark ได้ปะ
ทำ
ทำ
ทำ dark ก็ทำล่าง
ทำล่างทำล่าง
ให้คิเรนทำอีกเว็บเดินมา dark พอดีเลย
พอดีเลย
เพราะเราเปิดอะไรมั้งแม็กแม็กมันไม่มีตีด้วยทันอยู่
เลยเปิดอะไรก็ได้
บอกแล้วบอกนะครับ
ได้ได้
ได้ได้
เอ้ยเอ้ยบนหนีบนหนีบนหนี
ไม่หนีเลย
คุมแล้วคุมแล้วฟรีเลย
เอาเอา
เอาเอาเฮียคนช่วยกูไปไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยเรียบร้อยคนตี dark หาย
ให้ยืน
ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
หลอดเลย
ต้องเล่นกับชนะนี่
เฮ้ยผมผมมีมังกรอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรียกมังกรแล้วอต่อได้มั้งเดี๋ยวเรียกมังกรล่างนะป้อมป้อมกลางฝากด้วย
ยืนเฉยๆก็ชนะครับ
เกิน
เกิน
สี่ตัว
สี่ตัวแล้ว
มาละหนึ่งว่ะ
ละหนึ่งว่ะ
ไง
ไง
เรียบร้อยเสีย
เราคนตามนะ
ตามนะ
แม็กกำลังจะมา
กำลังจะมา
กำลังจะเกิด
กำลังจะเกิดนะ
ลำจับแล้วนะครับ
จับแล้วเหรอ
แล้ว
ไอ้กูตีได้กูตีได้เล่นได้ปะเล่นได้ปะโดนหมดโดนหมดโดนหมด
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ให้มาสองพอนพอน
พอน
ต่อได้ปะไหวไหมเฮ้ยเฮ้ยเราเรารับคิวเดนอยู่เออไม่ได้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 คืน
คืนเอาคืน
แม็กล็อกกูใครก็ได้ช่วยด้วย
ตันแล้ว
กูกูผลักแล้วกูผลัก
แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่
ป้อมอยู่แทงป้อมอยู่
พอแล้วพอแล้ว
เล่นเลย
เล่นเลยเล่น
เอ่อมีคาเฟนี่เหลือ
เหลือมีมีมี
เอ้ยเราหน้าต้อง
เข้าไม่ได้
วะไม่ได้เข้าไม่ได้นะเว้ย
ไปทำเอ้ย
ลัมเบอร์มันถอย
ลัมเบอร์มันถอยมา
ลัมเบอร์ถอยได้ปะเรามารอ cover มันก่อนได้ปะลัมเบอร์ตายวะยากแล้ว รอกูช่วยไม่ได้
เล่นยังวะ
ไปอยู่ครับไปอยู่
มาซ้อนนะ
ได้ไหม
เฮ้ยมันซ้อนมา
มันซ้อนมาเอ้ยทางมัน
โอ้เหี้ยโอ้
เหี้ยโอ้
หายาหายยัง
หายยัง
ไม่ทันเลย
เล่นนะครับชนะอยู่ละ
ไม่ไม่มันไม่ชนะนะครับมันเกมมันตึงนะ ผมโดนเพนฟันทีเดียวตายอ่ะ
เพน
ผมยืนเฉยๆก็ชนะ
เล่นรอเพื่อนนะเพื่อนเรายังไม่เล่นนะเดี๋ยวรอให้เตะก่อนค่อยเล่นใหม่
แต่มันอยู่น้อยเล่นได้
เล่นได้
ถ้าจับได้ผมมีผมมีอันตีอยู่
บนสอง
บนสอง
เกียร์กลางไว้ก็
เกียร์กลางไว้ก็ได้
เหมาะซะ
I'll grace them with my presence.
โซนซ้าย
โซนซ้ายนะ
สิบตัว
สิบตัว
สามสิบหกวิดาเกิดอ่ะ
เกิดอ่ะ
ลัมเบอร์เปลี่ยนของซับได้ป่ะเป็นแบบว่าเป็นเป็นโล่อะไรหน่อยก็ได้ ก็ได้บอกก่อนอันติแล้วอันติแล้วอันติแล้ว
ที่เล่นกูไปแล้ว
เพนตายเพนตายเพนตาย
ครับนะกินอยู่
ได้หมด
ได้หมดเลย
กินอยู่
เกมเกม
ลำสวย
ลำสวย
จบได้ครับจบได้
An enemy has been defeated.
กะจะเข้าไป เพื่อนมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้หมดนะสวยสวย
โอเคเจอกันโชคดี
ไปเล่นกันใหม่ครับ
ไก่
ขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามช่อง Doyser นะ
ตัดกูที่ห้า
ที่ห้าเลยฮัลโหล
บอกแล้วไงว่าเกมนี้ เอ็ม วี พี ลูเมียอยู่แล้ว
แย่มากอ่ะ น่าจะปล่อยตาย
ปล่อยตายไปตัวหนึ่ง
เนี่ย mage ที่เรียกว่าโกงที่สุดใน meta นี้นะทุกคน
ใช่เหรอวะ สรุปมันทะลุโล่ดีแหลกวะกูเคยปาทีมันทะลุอีกทีไม่ทะลุอะ
ไม่ไม่รู้ว่ะ นี่เซตเทพมิลูเมียก็ประมาณนี้นะครับยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมันด้วยนะครับนี่เล่นประมาณนี้อิลูเมียเล่นกับเพื่อน
กูยังอยู่นะกูได้ยินอยู่นะ